สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ตาโตนะคะ ก็จะมาคุยแล้วก็บอกต่อผลิตภัณฑ์นะคะ อาหารเสริมสำหรับคุณผู้ชายนะคะ ตัวชูตัวนี้เลยนะคะ 1 กล่องก็จะมี 10 แคปซูลด้วยกันนะคะ แล้วก็ บอกเลยว่าผลตอบรับดีมากๆนะคะ ซึ่งตอนแรกแม่ตาโตก็จะสต็อกอยู่ที่ 30 กล่องนะคะ แล้วก็ขายนะคะ ตอนแรกก็ยังแบบลังเล แต่ว่าก็เห็นว่ามันเป็นสินค้าที่มันไม่เหมือนใครนะคะ ก็ชอบแล้วก็เริ่มจากการมาโพสต์ขายนะคะ แล้วก็เป็นที่สนใจของตัวแทนหลาย ๆ ท่านนะคะ แล้วก็อยากจะมาลงทุนด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะบอกเลยว่าสต็อกไป 30,000 กล่องแล้ว รอบละ 30,000 กล่องนะคะ แล้วก็หลายรอบมากเลยจริง ๆ นะคะ บอกเลยว่าแบบสินค้านี่แบบโอ้โหฮอตฮิตแบบว่าคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าเหนือความคาดหมายนะคะ แล้วก็เป็นสินค้าที่ทานแล้ว ลูกค้ามีผลตอบรับ feedback กลับมาดีมากๆนะคะ เป็นที่พอใจแล้วก็เกิดการซื้อซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบเฮ้ยอยากหารายได้เสริมนะคะ หรือยังอยากจะลองทานหาผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ มาดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ก็ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าเด็ดจริงๆ แล้วก็ยอดขายนี่การันตีได้เลยนะคะว่าแบบโอ้โหสุดยอดปังมากๆ แบบขายดีแบบตกใจกันมากเลยนะคะ แบบเรื่องหำไว้ใจชูเลยนะคะ